หลังจากผ่านเรื่องราวดราม่ามาได้ในที่สุดสำหรับช่อง Spider SPD ล่าสุด CEO คนเก่งอย่างหนุ่มสไปซ์ก็ได้กลับมาทำคอนเทนต์ลงช่องอีกครั้ง โดยครั้งนี้เจ้าตัวได้เชิญเหล่านักศึกษาจำนวน 100 คนมาเล่นซ่อนแอบกัน โดยใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายจะสามารถขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างกับหนุ่มสไปซ์นั่นเอง ซึ่งแต่ละคนก็มีของที่อยากได้แตกต่างกันไป บางคนก็ขอของที่มีมูลค่าน้อย หรือบางคนก็ขอของที่มีมูลค่ามหาศาลกันเลยทีเดียว ดังนั้นหนุ่มสไปซ์จึงตั้งกติกาขึ้นมาใหม่ ถ้าอยากได้ของแพง อุปสรรคก็จะมีมากกว่าคนอื่นๆ โดยในเกมนี้จะแบ่งระดับความต้องการออกเป็น 5 ระดับ ระดับแรกคือคนที่ขอของมูลค่าไม่เกิน 1,000 บาท ก็จะได้สวมชุดสีดำพรางสายตาเพื่อให้ง่ายต่อการซ่อน ต่อมาในระดับที่ 2 คือคนที่ขอของมูลค่าไม่เกิน 10,000 บาท ก็จะเป็นชุดที่ส่งกลิ่น ส่วนในชุดระดับที่ 3 คือคนที่ขอของมูลค่าไม่เกิน 50,000 บาท ซึ่งก็จะเป็นชุดที่ติดไฟ สังเกตได้ง่าย ส่วนในชุดระดับที่ 4 คือคนที่ขอของมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาท ก็จะเป็นชุดที่มีลูกโป่งสีแดง หากลูกโป่งแตกเสียงดัง ก็อาจจะทำให้คนหารู้พิกัดที่ซ่อนนั่นเอง และสุดท้ายในชุดระดับที่ 5 คือคนที่ขอของมูลค่า 100,000 บาทขึ้นไป ซึ่งเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุด ดังนั้นชุดของพวกเขาก็จะเป็นชุดที่ส่งเสียงได้ตลอดเวลา หลังจากทราบกติกาแล้วทุกคนก็รีบไปหาที่ซ่อนเพื่อหวังจะรอดเป็นคนสุดท้าย และได้ของรางวัลที่ตัวเองอยากได้กลับบ้านไป เกมนี้เนี่ยใช้เวลาในการตามหานานกว่า 7 ชั่วโมง ซึ่งงานนี้คนที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็คือน้องปีใหม่ น้องผู้หญิงที่อยู่ในชุดระดับที่ 3 อยู่ในกลุ่มของคนที่ขอของรางวัลไม่เกิน 50,000 บาท ปีใหม่เนี่ยแอบอยู่ในซอกเล็กๆนานกว่า 7 ชั่วโมงจนเกือบเป็นลม เธอเผยว่าเธออดทนอยู่ในนี้ร้องไห้ไปถึง 2 ครั้ง ตั้งใจว่าจะเอาเงินรางวัลที่ได้ไปมอบให้กับคุณยาย เพราะหลังจากที่คุณยายลื่นล้ม หัวกระแทกพื้น คุณยายก็ไม่สามารถออกไปเก็บของเก่าหาเงินได้ เธอสงสารคุณยาย ไม่อยากให้เขาต้องทำงานอีก จึงตั้งใจเล่นเกมนี้เพื่อจะนำเงินไปให้คุณยายนั่นเอง พอหนุ่มสไปซ์ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกประทับใจ เพราะตัวเองเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูมาด้วยคุณตาคุณยายเช่นกัน งานนี้หนุ่มสไปซ์จึงตั้งใจจะไปมอบเงินรางวัลให้กับคุณยายด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวพอไปถึงจังหวัดยโสธรสไปซ์ก็ได้หยิบเงินรางวัลให้น้องปีใหม่ ซึ่งทันทีที่น้องเห็นซองรางวัลเนี้ยก็ดูดีใจมาก เพราะดูเหมือนว่าเงินในซองจะมีมูลค่ามากกว่าที่น้องขอไว้ ซึ่งสไปซ์ก็ได้มาเผยตอนท้ายว่าตนมองเห็นในความพยายามของน้องจึงได้เพิ่มเงินรางวัลให้ โดยไม่ได้ระบุว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ สุดท้ายพอคุณยายของน้องปีใหม่ได้เห็นเงินรางวัลก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวหลานสาว แน่นอนว่าหลังจากที่คอนเทนต์นี้ได้แชร์ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาชื่นชมในการเป็นผู้ให้ของหนุ่มสไปซ์แล้วก็ชื่นชมความอดทนของน้องปีใหม่เป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตบางกลุ่มเริ่มจับผิดเรื่องนี้ บางคนก็บอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้ลำบากจริงเพราะใช้ iPhone 13 หรือบางคนก็สงสัยว่าหนุ่มสไปร์ให้เงินน้องไปเท่าไหร่กันแน่ทำไมถึงไม่ให้ไปเลย1 ล้านบาทถ้าอยากจะช่วยจริงๆ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับคอมเมนต์เหล่านั้น บางคนก็มองว่าการใช้ iPhone เนี่ยมันไม่ได้เท่ากับรวย น้องอาจจะผ่อนหรือซื้อมือสองมาก็ได้ใครจะไปรู้ และบางคนก็มองว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งจับผิดอะไรแบบนี้ ไม่ว่าสไปร์จะให้เงินเท่าไหร่มันก็เรื่องของเขา มันเป็นน้ำใจของเขาเท่านั้นเอง และอีกอย่างหากน้องผู้หญิงไม่ได้ลำบากจริง แต่เขาก็สมควรที่จะได้ เพราะเขาคือผู้ชนะในเกมนี้ แล้วลูกเพจล่ะคะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะคะ